สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกันวันที่ 13 นะครับผม เดือน 2 พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีงานโครงเมตรหนึ่งตามกระแสนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นให้เด็กๆ นี่แหละครับผม พอดีน้องๆ เขามาสั่งไว้นะครับ ก็สิมีว่าวสองห้อง หรือว่าวลูกน้อย ผมเอิ้นว่าวลูกน้อยนะครับพี่น้อง แล้วก็ว่าวจุฬานะครับพี่น้องนี่ อย่างละเมตรครับ ว่าง่ายๆ ปีก เดี๋ยวให้เบิ่งจุฬาก่อนนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นจุฬาเมตรหนึ่ง ว่าง่ายๆ นะครับผม อาจจะมีย้อนแสง อาจจะบ่ชัดเจนปานใดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสองห้อง เดี๋ยวจุฬาออกก่อนครับผม เป็นจุฬาน้อยนะครับพี่น้อง แล้วก็สองห้องน้อยนะครับ เมตรหนึ่งนะครับ ตามกระแสตอนนี้กำลังมานะครับพี่น้อง เมตรหนึ่ง จักสิขึ้นบ่ขึ้นเด้อพี่น้อง จั่งใดฝากติดตามในเด้อครับผม นะครับ ติดผ้าแล้ว เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งอีก ว่าวพร้อมสนูพร้อมหางแล้วครับผม นี่เป็นจุฬานะครับพี่น้อง นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ